มีอา ขึ้นไปได้ยังไงลูก เดี๋ยวมันตก โอ๊ย ตายแล้ว ร้อง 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 แล้วก็แอบขึ้น หนูขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย ฮะ ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวป๊าป๊าลงมาอีกแล้วทุกคน แอบขึ้นบันไดอีกแล้ว มา ลงมา ลงมา มา ลงมา ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวน้องตก ดูสิ ขึ้นมาตั้งสามขั้นแล้วเนี่ย ดูทุกคน โอ้ อีแม่จะหัวใจวาย แม่ก็นอนอยู่ แล้วลูกก็มาแอบขึ้น โอ้ย ตาย มา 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 เอาลงมา มา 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 โอ้ยเนาะ เดี๋ยวป๊าป๊าลงมา ดู แต่ละวัน แต่ละวัน แต่ละเช้า วันนี้เก่ง แอบขึ้นบันไดไปเหนือขั้นที่ 3 เลย ตายแล้ว ถ้าตกลงมาทำไงคะลูก